สวัสดีค่ะวันนี้นะครับก็อยู่กับบอมนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ skin care แล้วก็ makeup 10 ชิ้นที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับการแต่งหน้าของผู้ชายนะครับก็ ไม่ได้ถ่ายวิดีโออัปเดต skin care หรือว่า makeup นานแล้วนะครับก็คือปกติเราก็เป็นสาย makeup เป็นสาย skin care อยู่แล้ว ก็วันนี้ว่างนะครับก็เลย อยากจะมาอัปเดตนะครับก็ เริ่มเลยแล้วกันเนาะเราจะเรียงตั้งแต่ skin ไปจนถึง makeup เลยนะครับชิ้นแรกนะครับก็คือเซรั่ม ชิ้นแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือเซรั่มตัวนี้นะครับ ก็คือ L'Oreal Use Code นะครับตัวนี้เขาจะเป็นเซรั่มที่แบบ ทาก่อน คือเป็น pre serum ก็คือจะเป็นเซรั่มตัวแรกที่เราลงก่อนเซรั่มตัวอื่นหรือ ลงก่อนครีมตัวอื่นนะครับก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการ บำรุงผิวซ่อมแซมผิวนะครับให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วคือที่ชอบก็คือว่ามันซึมไวไม่มันนะครับก็คือพอเราทาปุ๊บมันก็ซึมไปเลยแล้วตัวนี้ก็คือมันเป็น L'Oreal Use Code ก็คือเขาเปรียบเทียบกับตัว Lancôme Genifique ซึ่งยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าคนละลายเนาะ ตัวเนี้ยเทียบเท่ากับ Lancôme Genifique ที่ราคาเกือบ 3,000 4,000 เลยอะแต่ราคาจริงๆของเขาอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทนะครับแล้วก็ 30 ml ใช้ได้นานแล้วก็มองว่ามันคุ้มนะ คือสารสกัดอะไรต่างๆอะเขาเทียบเท่ากับตัว Genifique ตัวนั้นอะก็คือใกล้เคียงกันมากแล้วก็ใช้แทนกันได้นะครับเหมาะที่จะลงทุนนะครับตัวนี้ มาพูดถึงตัวครีมบอมไม่ได้มีกระปุกมาแต่ว่าหลายๆคนเห็นก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่า เราเป็นสาวกของอีฟนะก็คือจริงๆน้องเขาจะเป็นกระปุกแบบนี้ใช่ไหมกระปุกขาวๆแบบนี้ก็คือตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ใครถามก็จะแนะนำเพราะว่าอะไร1ราคาเขาน่ารักแค่390 2คือเขาเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ให้เรื่องของความชุ่มชื้นคือพอเราทาปุ๊บหรือเราทาก่อนนอนหรือเราทาก่อนแต่งหน้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยหน้าเราก็จะชุ่มชื้น ทาก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็คือพอทาเซรั่มปุ๊บทาครีมตัวนี้ปุ๊บ หน้าเราจะชุ่มชื้นแล้วลงกันแดดแล้วแต่งหน้าง่ายมากนะครับต้องบอกว่าเนื้อครีมเขาจะเป็นเจลช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นและยังช่วยในเรื่องของจุดด่างดำด้วยก็คือช่วงนี้มอเป็นจุดด่างดำเป็นสิวเยอะเนาะแล้วก็ ทามันก็จางลงนะครับแล้วก็ พอทาตัวเนี้ย เหมือนมันล็อกความชุ่มชื้นไว้ได้ยาวนานนะครับหน้าก็จะแต่งหน้าติด ทนดีกว่าไม่ใช้นะอันนี้คือสังเกตดูแล้วนะว่า พอเราใช้ตัวเจลครีมตัวเนี้ย แล้วลงกันแดดแล้วแต่งหน้ามันติดดีก็คือตัวเนี้ย เขาเป็นเนื้อเจลไม่มันทาแล้วก็ซึมแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะ ที่ชอบก็คือว่ามันอ่อนโยนเบาบางคนท้องใช้ได้นะแบรนด์อีฟเขาก็เคลมว่า คนท้องสามารถใช้ได้นะคะ พูดถึงกันแดดกันแดดก็คือต้องยอมตัวนี้จริงๆ Biore UV นะครับ Aqualis Water Mousse หมอชอบลายนี้ของจริงๆอ่ะมันจะมีตัวที่เป็นน้ำใช่ไหม ตัวที่เป็น Biore ที่เป็นหลอดสีฟ้าๆตัวนั้นก็ชอบแต่ว่าชอบตัวนี้มากกว่าชอบตัวนี้เพราะว่าอะไรก็คือเนื้อเขาอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะ เนื้อเขาอะเป็นมูสนะคะก็คือเป็นมูสสีขาวๆแบบนี้ เนี่ยพอเวลาเราเกลี่ย มันก็จะเป็นเหมือน makeup base ปรับความกระจ่างใสแล้วก็มันให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วก็ปรับความกระจ่างใสแล้วก็ไม่มัน นะครับก็เลยจะชอบตัวนี้มากกว่าตัวที่เป็นน้ำตัวนั้นนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันทำให้เครื่องสำอางติดทนนานได้ดีด้วยแล้วก็ Biore เนี่ยราคาก็น่ารักเนาะ300กว่าบาทนะครับก็คือชอบตั้งแต่มันมาแรกๆ ตั้งแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นอะแรกๆเลยแต่ตอนนี้รุ่นใหม่เขาก็เริ่มเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนาะ ก็ไปหาซื้อได้นะครับตัวนี้ กันแดดเสร็จปุ๊บเราก็จะลง primer เนี่ยเลือกไม่ได้ แต่ยี่ห้อในดวงใจก็คือ Benefit Benefit เป็นยี่ห้อที่ทำ primer ดีมาก ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวเจลนะครับตัวนี้ ถามว่า2ตัวนี้ต่างกันยังไงตัวนี้เนื้อเขาจะเป็นเจลก็คือจะให้ความถ้าจะให้ในเรื่องของ ความคุมมัน เป็นเจลก็คือทาตัวนี้ก่อน แล้วทาตัวนี้ตามตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อจะเป็นซิลิโคนตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขนนะเนาะก็คือเขาจะเป็นซิลิโคนมันก็จะซิลิโคนลื่นๆอะ ตรงไหนที่เป็นรูขุมขนเป็นรอยแตกริ้วรอยอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนเรา เอายาแนวมายาให้ผิวมันเรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะไปลง ทาสีลง base อะไรอย่างงี้ ก็เป็นยี่ห้อที่เป็น primer ที่ชอบมากๆจริงๆ primer มีหลายยี่ห้อที่ชอบนะครับแต่ว่า2ตัวเนี้ยก็คือตั้งแต่ใช้มาก็คือไม่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องซื้อสต็อกไว้เลยนะครับ มาต่อในส่วนของ base นะครับ base ก็จะเป็นอาร์ตี้ก็คือเป็นสีเขียวจริงๆเขาจะมีไซส์เล็กกว่านี้แล้วก็นี่เป็นไซส์ใหญ่ประมาณ500กว่าบาทเนาะเนื้อไซส์ของเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วเราเกลี่ยมันก็จะ กลืนไปกับผิวก็คือถามว่าใครเคยเรียนศิลปะก็คือ texture ของสีเขียวอ่ะมันจะไปกลบสีแดงรอยแดงให้มัน สีผิวสม่ำเสมอขึ้นแล้วก็มันทำให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็น base เขียวก็คือเราลงหลังรองพื้นเนาะ เอ้ยลงก่อนรองพื้นสิพูดผิดลงก่อนรองพื้นตัวนี้ก็คือเป็น base เขียวที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำนะคะแล้วก็ พอลงเสร็จปุ๊บเราก็มาลงรองพื้นนะครับรองพื้นก็คือจะเป็นรองพื้นตัวนี้ Estee Lauder คือจะบอกว่ามันดีมากก็คือเราอะไปสรรหาลองพื้นยี่ห้ออื่นมาเยอะแยะจนมาเจอตัวนี้นะครับก็คือก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ลองเขาเพราะว่าคือหนึ่งก็คือเราไปที่เคาน์เตอร์ Estee แล้วคือมันมีสีเยอะมากเกือบ30สีแล้วทีเนี้ยก็คือเราก็เด็กน้อยเราก็ยังเรียนอยู่เนาะเราก็ไปซื้อ pre-order บ้างไปซื้อตัว tester บ้างซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า สีของเขาอะคือสีไหนที่เทียบกับผิวเราอะเนาะก็แนะนำว่าใครอยากลองนะครับก็ไปที่เคาน์เตอร์ Estee แล้วก็ไปให้ BA เขาหยิบมาสัก3สีแล้วก็มา test ตรงกรามนะครับขั้นตอนของการ test รองพื้น ก็คือหยิบมา3สีแล้วก็เกลี่ยสีไหนที่มันกลืนกับผิวเราที่สุดก็คือสีนั้นนะครับของมันก็คือจะเป็นสี 2W1 Dark นะครับ ก็คือตัวนี้ 1,900 คือคุ้มมากคือต้องบอกว่าเนื้อเขาอ่ะมันก็ไม่ได้หนาไม่ได้หนักนะก็คือรุ่นเนี้ยเขาจะเคลมว่ามันทาแบบรับปริญญาได้ติดทนนานคุมมันอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนนี่เราถ่ายไปแล้วแหละมันคลิปมันหายเนาะ เนี่ยจะให้ดูเนื้อมันก็ไม่ได้หนักนะก็คือเราบิวได้ก็คือ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยก็คือเราก็ทาบางๆแล้วเราค่อยบิวเพิ่มเนาะตรงไหนที่ต้องการแบบความปกปิดก็คือบิวเพิ่มแต่ว่าถ้าใครที่มี texture หลุมสิวหรือว่าแบบรอยแผลเป็นแดงๆชัดๆหรือว่าสิวเป้งๆอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์กลบเฉพาะจุดดีกว่าอย่าเอาตัวเนี้ยโบกเข้าไปมันจะยิ่ง หนาแล้วก็แตกนะครับก็คือ ลงไปปุ๊บแล้วก็ลงแป้งอ่ะมันก็จะเนียนมากนะครับส่วนแป้งอ่ะมันก็จะแนะนำเป็น ตอนนี้ที่อยู่ในมือมี3ตลับ ก็คือ อันนี้เปื้อนรองพื้นก็คือVerina Envy Powder นะครับตัวนี้ก็คือเป็นผสมรองพื้นที่ เนื้อเนียนเนื้อดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะ 200-300 เองนะแล้วก็ มี3สีเขาจะมีเบอร์1อันนี้เบอร์2แล้วก็เบอร์3สำหรับผิว2สีนะครับตัวนี้ก็คือชอบก็คือว่าเนื้อมันเนียนแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะทาทับรองพื้นใช่ปะ มันจะเนียนแล้วก็ไม่เป็นคราบแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อได้ค่อนข้างที่จะดีอ่ะก็คือบอกเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะใช่ปะแล้วถ้าเกิดว่าใช้แป้งที่มันแบบไม่กันน้ำอ่ะคือเวลาหนึ่งอ่ะเวลาเราลงอ่ะเราต้องซับก่อนใช่ปะแล้วเราลงอ่ะมันก็จะเนียนแต่ถ้าเราใช้แป้งที่มันไม่กันน้ำอ่ะคือลงปุ๊บมันเป็นคราบคือเราต้องเช็ดหน้าแล้วแต่งใหม่นะครับซึ่งตัวเนี้ย ทาทับได้เลยไม่เป็นคราบก็เลยค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเขามีวิตามินซีแล้วก็คอลลาเจนด้วยนะบำรุงผิวไปด้วยก็คือ ได้การปิดไปด้วยแล้วก็ได้บำรุงผิวไปด้วยก็เลยชอบแล้วก็ราคาก็แบบ 200-300 อ่ะมันน่ารักอ่ะแล้วก็ปริมาณก็10 กรัมก็ใช้ได้นานอยู่นะ นะครับ ตัวต่อไปก็คือ bronzer นะครับ bronzer ก็คือจะมี2แบบนี่คือแบบครีมกับแบบฝุ่นใช่ปะ แบบครีมเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ของ Chanel เนาะ ก็คือเราก็จะ warm ก่อน warm แล้วเราก็จะเอามาลงบริเวณไหนบริเวณเนี่ยทำปากจู ตามรูปหน้าก็คือกรอบหน้าตัวโหนกแก้มตัวอะไรอย่างเงี้ยให้มันหน้าเรียวแล้วก็สันจมูกใช่ปะลงปุ๊บแล้วก็มันลงแป้งใช่ปะลงปุ๊บแล้วก็ลงแป้ง เราใช่เราทาลงพื้นแล้วเราลงนี้เราก็ลงแป้งเสร็จแล้วเราก็มาทาแบบฝุ่นมาปัดแบบฝุ่นแบบฝุ่นก็คือ Benefit ก็คือสีฮูล่าเนี่ยคือสีสวยมากนะครับ เห็นไหมใช้จนฮิตแพนละก็คือเอามาปัด กรอบหน้าสันจมูกนะครับมันก็จะให้ feel แบบหน้าเรียวหน้ามีมิติก็คือแบบจะดูแบบมีกรอบมี shape แล้วก็ สีไม่ได้แบบ เป็นขวานฟ้าหน้าดำอ่ะมันจะมีความแบบบ่มแดดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ มีสีส้มๆ glow เหมือนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบขวานฟ้าหน้าดำอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือถ้าเกิดเราทาแล้วเรามือหนักอ่ะเราก็แป้งอ่ะกบๆๆมันก็จะเนียนนะครับตัวต่อไปก็คือลิปมันนะครับก็คือจะเป็นลิปมันของ Dior Lip Glow ตัวนี้มันมองว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วก็ คุ้มค่าการลงทุนอะหลอดหนึ่งอาจจะแบบพันนิดๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีหิ้วมีแบบ ลดราคาอะไรอย่างนี้เนาะก็ตอนนี้ที่มาใช้คือสีชมพูนะครับ001มันจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับตัวนี้ก็ เป็น10สิ่งใช่ไหมที่นำมาบอกกันในวันนี้นะครับก็คือไม่ได้แบบอัดวิดีโอนานแล้ววันนี้ก็เลยมีเวลาก็เลยอยากจะอัปเดตให้เพื่อนๆที่แบบ เผื่อที่จะลองหาอะไรใหม่ๆมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ลองติดตามกันดูแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย